ปี 2026 และในสนามรบยุคใหม่ยูเครนยังคงประจำการหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งพลังเกราะที่น่าเกรงขามที่สุดของตน T84 Oplot-M ผลิตผลจากประเพณีการออกแบบรถถังอันยาวนานของเมืองคาคีฟอร์ รถถังคันนี้คือสุดยอดของนวัตกรรมเกราะจากยูเครนหลังยุคโซเวียต มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรทางทหาร แต่มันคือสัญลักษณ์ของความอดทน ความเป็นเอกราชและการปรับตัวในภาวะสงคราม T84 Oplot-M มีรากฐานมาจากรถถังยุคโซเวียต T80 แต่รุ่นนี้ได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมดให้กลายเป็นรถถังหลักยุคที่ 3 ของยูเครน ซึ่งสามารถแข่งขันกับรถถังรุ่นสูงจากตะวันตกและรัสเซียได้อย่างสบาย หัวใจของรถถังคันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซล 6TD2 ให้กำลัง 1,200 แรงม้าทำความเร็วได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ เครื่องยนต์ 2 จังหวะแบบใช้น้ำมันเชื้อเพลิงหลากหลายชนิดนี้สามารถทำงานได้ดีในทุกสภาพอากาศ ตั้งแต่อุณหภูมิต่ำสุดของฤดูหนาวไปจนถึงความร้อนจัดของฤดูร้อนข้อได้เปรียบสำคัญคือขนาดของเครื่องยนต์ที่กระทัดรัด ทำให้มีพื้นที่เสริมเกราะด้านหน้าได้มากขึ้น ในเรื่องอาวุธรถถังติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด 125 มิลลิเมตร แบบ KBA-3 ซึ่งสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภท เช่นกระสุนระเบิดแรงสูงเจาะเกราะและกระสุนต่อสู้รถถังแบบหัวรบทรงกรวย นอกจากนี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ เช่น คอมบัตได้ในระยะไกลถึง 5 กิโลเมตร มีปืนกลร่วมแกน 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร บนหลังคาเพื่อป้องกันภัยใกล้ตัว ความน่ากลัวของ OplotM ไม่ได้อยู่แค่ในอาวุธของมันเท่านั้น แต่รวมถึงระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัยด้วย ระบบเล็งยิงติดตั้งกล้องตรวจจับกลางวันกลางคืน ระบบอินฟราเรดและตัววัดระยะด้วยเลเซอร์ผู้บังคับการสามารถมองเห็นได้รอบทิศทางและค้นหาเป้าหมายได้อิสระจากพลปืน ทำให้สามารถใช้ยุทธวิธี ลาคา ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยสามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายในเวลาอันรวดเร็ว ด้านเกราะ T84 Oplot-M ก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันด้วยการออกแบบเกราะผสมแบบแยกส่วน Modular Composite Armor และแผ่นเกราะระเบิดแบบ KONTAKT5 ที่ป้องกันได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะและหัวรบแบบทรงกรวย นอกจากนี้ยังมีระบบเกราะระเบิดรุ่นล่าสุดของยูเครน ดูเพล็ตซึ่งสามารถรับมือกับหัวรบแบบ2ชั้น Tandem Warhead และการโจมตีจากด้านบนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถถังคันนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก ซาสลอน ซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายกระสุนหรือขีปนาวุธที่เข้ามาก่อนจะชนตัวรถ แม้จะยังไม่ถึงขั้นเดียวกับระบบ โทรฟี่ ของอิสราเอลหรืออัฟกานิตของรัสเซีย แต่ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญในเทคโนโลยีป้องกันของยูเครน เรื่องความปลอดภัยของลูกเรือก็ได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ลูกเรือ3นายได้แก่ผู้บังคับการพลปืนและพลขับถูกแยกจากช่องเก็บกระสุนอย่างชัดเจน โดยกระสุนจะเก็บอยู่ในระบบหมุนอัตโนมัติด้านล่างของตัวรถ ซึ่งลดความเสี่ยงในการระเบิดหากตัวถังถูกเจาะ ยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติและแผ่นบุภายในต้านการกระแทกเพื่อเพิ่มความปลอดภัยอีกด้วย ด้านการเคลื่อนที่ OplotM ใช้ระบบกันสะเทือนแบบคานบิด torsion bar ร่วมกับโช้คอัพแบบไฮโดรนิวแมติก ทำให้สามารถขับผ่านพื้นที่ขรุขระได้อย่างมั่นคง แม้ในขณะยิงขณะเคลื่อนที่ด้วยความสูงที่ต่ำและรางตีนตะขาบกว้าง ทำให้เหมาะสมกับภูมิประเทศของยูเครนอย่างยิ่ง ในยุคสงครามเครือข่ายรถถัง OplotM ยังมีระบบดิจิทัลควบคุมการรบที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยอื่นๆ ช่วยให้สามารถประสานงานในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นในสงครามยุคใหม่ แม้จะมีสมรรถนะที่น่าประทับใจแต่ T84Oplot-M ก็ประสบปัญหาในการผลิตเช่นงบประมาณไม่เพียงพอการล่าช้าในการส่งมอบและข้อจำกัดด้านทรัพยากรอย่างไรก็ตามประสบการณ์จากสนามรบได้ช่วยพัฒนาให้รถถังรุ่นนี้แข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันไม่ใช่แค่ของโชว์ในขบวนพาเหรด แต่มันคือรถถังที่ผ่านศึกจริงมาแล้ว สำหรับตลาดต่างประเทศ T84Oplot-M เคยได้รับความสนใจจากหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยที่เคยสั่งซื้อจำนวน 49 คันในช่วงปี 2011 แม้จะมีความล่าช้าในการส่งมอบแต่รถถังได้รับการยอมรับว่าเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะมีปัญหาบางประการด้านอะไหล่และการบำรุงรักษา เวอร์ชั่นปี 2026 ของ OplotM มาพร้อมกับการอัปเกรดระบบตรวจจับเป้าหมายในเวลากลางคืน การสื่อสารภาคสนามและระบบต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ มีแผนที่จะผสานระบบโดรนลาดตระเวนและอาจรวมถึงอาวุธโจมตีจากระยะไกลเพื่อเพิ่มความสามารถในการค้นหาและโจมตี แม้หลายฝ่ายจะตั้งคำถามถึงบทบาทของรถถังในสงครามยุคใหม่ แต่ OplotM ก็แสดงให้เห็นว่าหากได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง รถถังยังคงเป็นอาวุธสำคัญในการรบ ไม่ใช่แค่พลังยิงเท่านั้นแต่ยังเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ และเป็นกำลังใจสำหรับทหารแนวหน้า ในฐานะสัญลักษณ์ขององค์การต่อต้านและการเอาตัวรอด T84 Oplot-M คือเครื่องจักรที่บอกเล่าเรื่องราวของชาติยูเครน มันอาจไม่ใช่รถถังที่ล้ำยุคที่สุดในโลก แต่มันถูกสร้างขึ้นและอัปเกรดภายใต้สถานการณ์ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แอลมันยังคงต่อสู้อยู่ในแนวหน้า T84 Oplot-M รุ่นปี 2026 คือตัวแทนของความสมดุลระหว่างพลังเคลื่อนที่ อำนาจการยิง และการป้องกันมันไม่ใช่แค่รถถังแต่เป็น สัตว์ร้ายเหล็กกล้า แห่งยุคใหม่ที่ยังคงคำรามกลางสนามรบ ขอบคุณที่รับชม Battle Beasts Thailand ถ้าคุณชื่นชอบรถถังและอาวุธสงครามยุคใหม่ อย่าลืมกดติดตามเพราะสงครามในอนาคตเพิ่งเริ่มต้น และ T84 Oplot-M จะยังคงโลดแล่นบนสนามรบไปอีกนาน ขีดขีดขีด หากคุณต้องการคำบรรยายวิดีโอ ชื่อเรื่อง หรือแฮชแท็กสำหรับคลิปนี้ด้วยแจ้งมาได้เลยครับ